น้องดูในข้อที่ ห้า นะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีแรง สอง แรงนะครับ ขนาด สามสิบ นิวตัน กับ สามสิบ นิวตันนะครับ แล้วให้หาขนาดนะครับ หาขนาดของแรง F ก็คือแรงตัวที่ สาม ที่ทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุล น้องจำนะ ถ้าน้องเจอแนวโจทย์แบบนี้นะครับ บอก สอง แรงมา แล้วถามแรงตัวที่ สาม ที่ทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุล ให้น้องทำแบบนี้นะครับ ให้น้องเอาเวกเตอร์ของแรงเนี่ยมาวาดแบบหัว ชนหางนะครับ วาดแบบหัวชนหาง แล้วต้องได้ รูปสามเหลี่ยมปิดพอดี โอเคไหมอ่ะพี่ก็เริ่มวาดเลยครับ พี่ก็เอาแรงตัวแรกนะครับ สามสิบ นิวตันนะครับ ซึ่งไปทางซ้ายมาวาดแบบนี้ปื๊ด โอเคป่ะสเกลเอาให้แม่นหน่อยนะครับ สามสิบ ก็แบบนี้ละกันนะฮะ อุ้ย อันนี้ไม่แม่นนะ ประมาณนี้ อ่า สามสิบ อย่างนี้นะ โอเคนะครับ แรงตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ สามสิบ นะครับ ทิศทางมันคือลงใช่ไหมอ่ะน้องต้องเอาหางมาต่อหัวแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะสั้นไปอีกกู น้องวาดให้ สามสิบ จริงๆนะฮะ ให้มันใกล้ๆกันนะ สามสิบ เหมือนกันก็ต้องเท่ากันนะฮะ แบบนี้นะ แล้วแรงตัวที่สามของน้องนะครับ ต้องเป็นรูปอะไรพอดี สามเหลี่ยมปิดใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าน้องดูเนี่ยนะฮะ มันประมาณ คือเกิน สิบ แน่นอนอ่ะ ถูกไหม ประมาณเกือบเกือบสองหน่วยนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดน้องดูเนี่ย ก็คือลุ้น สาม ข้อนี้แหละ สิบเก้า นิวตันนะครับ ทีนี้เนี่ยโจทย์ให้หาทิศทางด้วยฮะ ทิศทางของแรง F เทียบกับ สามสิบ นิวตัน สามสิบ นิวตันตัวนี้นะครับ ก็คือ สามสิบ นิวตันแนวราบนะ สามสิบ นิวตันแนวราบนะครับ ก็คือถามมุมอะที่เส้นสีแดงตัวนี้ทำกับแรง สามสิบ นิวตันในแนวราบนะครับ ซึ่งถ้าน้องลากต่อไปเนี่ย สามสิบ ในแนวราบคือเส้นนี้ถูกไหม มุมที่เทียบคือมุมนี้ ซึ่งถ้าน้องสังเกตเนี่ยมันคือมุมป้านนะครับ มุมป้านมันต้องเกิน เท่าไหร่ เกิน เก้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือตัวเลือกที่สี่นะครับ หนึ่งร้อยแปด องศา ตอบตัวเลือกที่สี่นะ จบเรียบร้อยนะครับ